ได้เวลาไปกู้เบ็ดแล้วครับผมบาดไหน
สูบยาดิสูบยาเข้าไปเห็น
ได้เวลากู้เบ็ดแล้วยามเช้าครับเช้าแล้วนะแต่เป็นกำลัง หิมฮีหิมฮี ครับผมลุ้นน้ำกันครับ วุ่นหลังไหนวุ่นหลังไหนวุ่น เออ เห็นบ่เดี๋ยวบอกเขาใส่บักทานนั่นน่ะเห็นเนาะติงกันเห็นเนาะ
เออไม่ ปลาดึงกับปลาเลย
ไอ้บักกิโลเนี่ยของบาวอดครับบาวอด <laughs> รอรุ่นบาวอดครับผม
โค้งครับ เบ็ดโค้งเลย
คิดว่าบักกิโลแท้ตัวใหญ่แท้มันงึบงึบปลายปลายเบ็ดมัน ปลายเบ็ดงึบ
ไหนครับเดี๋ยวไหนครับ
บอลเขาเบ่งไหนบนต้นนี่ไหม
อู้ดึงครับคู่ครับ เห็นมันดิ้นอยู่นี่
เดี๋ยวรอลุ้นครับ บกไก่ด้วยครับผม เถียงหน้าเลยครับผมอยู่ขางเถียงหน้านี่
เอาฝานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวสองมือเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ
เอาครับผม กำคอออกมาแล้วครับ กำคอ เอาตัวใหญ่เถอะ
เอ้ยบักกิโลนะครับ
แน่นอน
เออบักใหญ่เลย
ก็ว่าแล้วว่าต้องเป็นบักกิโล เออดึงออกยากครับนี่ปลาโคครับผมปลาโค ปลาปลาดึงเขาได้ปลาโคครับผม เฮ้ย ไอ้ รุ่นครับรุ่น ของผมกับท่านได้ไปกู้ด้วยครับผมรุ่นเบ็ดน้ำเบาวัดก่อน โอ้จะดึงยากครับ
ไอ้บักกิโลบักใหญ่เลยหัวคือดูบักใหญ่เลย
โอ้หลุดหลุดหลุดนั่นวะ โอ้ย เสียดายครับ ครับปลดปลดปลาปลดทักปลดเนี่ยปลดจนปลาหลุดครับบางหัน เอ้ยเสียดาย ไปไหมครับไปลุ้นหลัง
ว่าดึงแบบก็ไม่หู้เลย
เนี่ย หลังนี่ของบาวอดอุ้ยอุ้ยนั่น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  มีโอ้ยเห็นมั้
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออบอก
ลุ้นกันแล้วผมลุ้นกันครับ
เออบอกก่อนยี
ไม่เป็นโค้ง
ว้า
อุ้ย
เออตัวสวยครับ ปลาไหม โอ้ยกำปลาไหม เออบอก โลบ่เนี่ย
มาหอดว่ะ
อ๋อตัว ตัวปลาดึงงาขึ้นมาเออไม่ตัวงามมาก เออสุดยอดเลย
ใส่สำคัญครับผมสำคัญครับ สำคัญใส่กิโลครับเนี่ย
เออ
มาหอดโลกับเจ็ดแปดขีดครับเนี่ย
ไม่
ไอ้
สุดยอดเลย
มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
เออ
นี่
ปลากินเด้อปลากินไก่เฉียงหน้าครับเมื่อกี้ก็บอกกิโลครับอยู่ในปลายงานนี่ ปลายงานนี่รุดโอ้บอกกิโล มันดีนะมาถือหลังอีกหลังต่อกันอีก
เรียบร้อยผม
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดจุ่มกันเนาะน้ำนี่แหม่สี่หาหลังเนาะ
เรียบร้อยครับ ไอ้เกือบโลครับตัวเนี่ย
อ่า ไอ้ มัน
มาแล้วครับ
<laughs>